เดี๋ยวเสียงเพลงโอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคอยู่นี้เราจะมาเอ่อสอนทำบล็อกลับนะเนี่ยเห็นไหมทุกบล็อกมันจะมีแสงใช่ไหมเออตอนเนี่ยแต่อันนี้ไม่มีครับ นะ เฮ้ยรู้แล้วเปล่ารู้เปล่าคอยดูครับ ดูครับดูครับโอ้ยอ่ะโอ้ มันเป็นบันไดนะเออ มันเป็นบันไดครับเดี๋ยวผมทุบให้ดูเลยนะเนี่ยทุบด้านล่างเออเป็นบันไดครับ เนาะ โอเควิธีทำก็น่าจะรู้แล้วแหละนะครับโอเคก็ ให้คุณมีบล็อกอะไรก็ได้อะเออแล้วก็วางบันไดไปแค่นี้แหละเออแค่นี้แหละเออเออ ง่ายๆเออนะ โอเค น่าจะทำได้แค่ภาคนี้ป่ะไม่รู้นะ เออ ลองทำเวอร์ชันอื่นๆดูนะ เวอร์ชันนี้น่าจะทำได้แค่เวอร์ชันเดียวนะไม่รู้นะโอเคลองทำเวอร์ชันอื่นๆดูนะโอเค ลองไปปรึกษาเวอร์ชันอื่นกันเองแล้วกันนะโอเคเนี่ยบล็อกอื่นยังทำได้นะ bedrock ก็ยังทำได้เลย ทำได้ทุกบล็อกอะอะเอาง่ายๆเออ แบบ เนี่ยเออ ลองบล็อกที่มันเตี้ยๆดูดิได้ปะ ไม่ได้หรอกมั้ง เนี่ยไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไม่ได้ครับไม่ได้ เฉพาะบล็อกเต็มอย่างเดียวนะบล็อกเต็มเนาะ โอเค โอเคก็ ลองบล็อกอื่นบ้างดิ บล็อกเนี่ย sugar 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 ใช่ไหม เออ sugar ครับโอเคเอาบันไดมา บันได เจอ เจอได้ป่าวะ ไม่รู้นะ ชึบอ๋อไม่ได้ฮะ โอเคก็ไม่ได้ก็ไม่ได้อุ้ยไปกดทำไมโอ้ โถโถโถโอ้ย โอเคครับก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะก็โอเคแค่มาสอนทำบล็อกลับนะเนี่ยบล็อกลับบล็อกในตำนานนะบอกไว้เลยนี่แหละบล็อกในตำนานครับ นะ โอ้ my god เนี่ยแค่ทำแบบนี้ครับชึบโอ้ยแล้วก็วาง หรือทำแบบนี้ก็ได้นะตกแต่งตกแต่ง เออเนี่ยตกแต่งนะตกแต่ง เออตกแต่ง ตกแต่งครับให้มันสวยงามโอ้อ้าวค้างค้างเลยครับทีนี้ค้างค้างค้างไอ้เชี่ยค้างแล้วเริ่มไม่ค้างแล้วครับ ค้างอีกแล้วว่ะ ขวยเอ้ย ค้างปล่อยจังว่าเกม เอ้า อยู่ดีก็วางไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยวางตรงนี้ได้เลยเหรอ เฮ้ยได้ไงวะ ไม่รู้เลย อ๋อ วางข้างบล็อกก็ได้ฮะ เออวางข้างบล็อกก็ได้เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องตกแต่งแล้วแหละกูวางข้างบล็อกแล้วกันตรงเนี้ยได้ไหม ไม่ได้ ได้แต่ข้างบล็อกโถ ดีดีดี โคตรเท่เลย เนี่ย บล็อกลับครับบล็อกลับบล็อกลับ บอกเลย วางข้างบล็อกแม่งยังได้อะเออแม่งโคตรเท่อะโคตรเท่ บอกเลยโคตรเท่ เนี่ยโอเคครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ โอเค บ๊ายบายครับ เครดิตในล่างคลิปนะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย